ปวดสะโพกร้าวลงขารักษายังไงก็ไม่มีทางหายถ้าไม่รู้เรื่องนี้ วันนี้หากคุณเป็นคนเรื่องกันปวดสะโพกครับแล้วก็ร้าวลงขาแล้วคุณไปกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วนวดก็แล้วจัดกระดูกก็แล้วทำนู่นทำนี่สารพัดก็แล้วแม้กระทั่งคุณไปผ่าตัดแล้วคุณไม่ดีขึ้นคุณต้องฟังคลิปนี้ครับล่าสุดครับมีคนคนหนึ่งครับมีปัญหาเรื่องการปวดสะโพกร้าวลงขาคนไข้คุณหมอให้ไปผ่าตัดมาแล้วครับปรากฏว่าอาการไม่ดีขึ้นครับสุดท้ายครับมาให้มาหมอซันช่วยฝังเข็มรักษาคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับนั่นนี่ผ่าตัดแล้วมันก็ควรจะจบแล้วถูกต้องไหมฮะแต่ทำไมคนไข้ยังไม่หายครับนี่ฮะประเด็นคือว่าอะไรครับนี่ครับปวดสะโพกร้าวลงขาคืออะไรครับมันคืออาการ ฟังนะปวดสะโพกร้าวลงขาคืออาการไม่ใช่โรคคุณกำลังไปผิดโรคอยู่หรือเปล่าถามว่าเกิดจากอะไรบ้างปวดสะโพกร้าวลงขาเกิดจากนี่ครับหมอนรองกระดูกครับกดทับเส้นประสาทครับเส้นประสาทนี้มันมาเลี้ยงบริเวณของขาครับทำให้คุณมีการปวดสะโพกร้าวลงขาได้ไหมได้ถูกไหมหรือจริงๆคุณอาจจะเกิดจากนี่ฮะสลักเพชรครับเนี่ยนะฮะมีกล้ามเนื้อสะโพกมาหนีบเส้นอยู่ตรงนี้ฮะนี่ฮะ